เฮ้ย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  flicker เข้าหัวเดี๋ยวนี้ตายหนึ่ง ยังไงเฮ้ยเอาไปนี่เอาไปนี่ นี่เรียบร้อยตายสองก็ได้ dark ด้วยไงอืม แต่ว่า late game เฮ้ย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 ใครมาใครมา แวนให้แวนเนี่ยหมิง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 เฮ้ยไม่ถึง
เยอะด้วยว่ะ
สามตัวสี่เฮ้ยสวยละ สวยละได้อยู่ได้อยู่พี่
ช้าก่อนหากใครกำลังหาซื้อ ไอ ดี RoV คุ้มๆ ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 การันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน และมี ไอ ดี ให้เลือกหลายราคา เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ skin rare rune ครบ พร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อรหัส RoV ราคาร้อน เครดิตดี รีวิวเยอะ ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม จุกู สวัสดีชาวแก๊ง RoV ทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็มาอยู่กับผมชนสเต็ปโยกเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้เราก็มากับ Florentino Off Lane อีกแล้วนะครับผม เอ๊ะมันเกมเขาเอาตั้งค่าอะไรเข้ามาวะเนี่ย ทิศการชนเคลื่อนที่ กับการโจมตีเคลื่อนที่อะไรแม่นยำอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเออ ถ้าเปิดแล้วมันจะรำแปลกๆนะผมว่า ทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่จะพูดปลาดอกขู่ไปทีนึงมาถึงก็ว่าวเลยอะไรวะเนี่ย เป็นการเปิดคลิปที่ ยอดเยี่ยมมากนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ครับผมทำคลิปต่อไปนะครับผม มาถึงก็ว่าวโชว์ไปหนึ่งแม่ รายกาด เกมนี้เราชนเลนกับตัวใหม่ด้วยนะครับผมบิลโลนะ ดูเชิงก่อนนะเขาเป็นหรือเปล่านะถ้าเขาเป็นเราก็ต้องแบบติ๋มๆหน่อยนะครับเพราะว่า skill มันค่อนข้างจะแบบวิบวิบวับวับครับผม นาคอสรวมร่างกับคิวเลนนะครับผมตัวนี้ ยังไงปาดอกเข้าหัว สวยตันตันสวยเพื่อน สวยอ่าแล้วกูไม่ได้ด้วยแจ๋ว แจ๋วเลย แจ๋วเลยเพื่อนอืม พอดีเราตีปกติช้า damage เรามันติ่มเกินว่ะ นี่ขนาดใส่ rune อ่าคีสิบหกเนี่ย เจาะเกาะนะครับเกมนี้ผมใช้ rune เจาะเกาะนะคีสิบหก ผมไม่ได้เล่น rune cooldown นะครับผมเกมนี้ เพราะว่า patch ใหม่นี่ ค่อนข้างจะต้องใช้ damage นิดนึงเพราะว่าแรแบบเบาๆอะ เฮ้ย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 มาดิครับมาเราเข้าหัวอืมเกือบเกือบไปไหนไปไหนต่อไปก่อนนะครับผมขู่ไปก่อน ชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็นแพลตินัมก่อนนะครับเพื่อมาเอา cooldown หน่อยนะ เพราะว่าฟอร์เรนมันต้องค่อนข้างจะใช้ cooldown หน่อยนะครับนิดนึง เวลาแบบ combo ถ้า combo ไม่ต่อเนื่อง skill เราก็มันจะ cooldown นานนะครับผม skill หนึ่งแล้วแบบเอาโดนโดนเอาโดนนะเอาโดนไปกันต่อเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนครับมาดิ อืมเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเจ้าหุ้ยมัน flick ไม่ใช่มัน flick มันพุ่งมันพุ่ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจบแล้วไฮยาเตะกูเก็บสาม
ไฮยาเตะเก็บสามไม่ค่อยดีนะผมว่า ถ้ามันได้ snowball แล้วมันจะลำบากนะครับผม แล้วกูเดินถ่ายกำแพงทำไมวะเนี่ย รู้สึกว่านิ้วค่อนข้างจะฝืดๆนะครับ เราก็หาตังค์ไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งสดนะ เกมนี้ก็ต้องใช้ค่อนข้างจะใช้เงินนะครับเพื่อความเก่ง มันแปลกๆว่ะอ๋อผมไปเปิดค่าการเคลื่อนที่ ไปเปิดไว้ตอนไหนไม่รู้นะจำไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวลองปิดดูดิอืม แอนิเมชันอะไรแปลกๆเปลี่ยนไปนะผมว่า patch ใหม่เอ้ยเอาแล้วโอ้โห รีบเดินทำไมวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ถ้าผมไม่ขยับเมื่อกี้นี่ข้างบนนี้น่าจะได้นะครับผมเฮ้ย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  flicker เข้าหัวเนี่ยแบบนี้ตายหนึ่ง ยังไงเฮ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้ นี่เรียบร้อยตายสองก็ได้ dark ด้วยไงอืมสวยจัด ใครไม่เอาแต่ชนเอานะครับผมเยลู last shot <laughs> เลือดเขาเหลือไม่เต็มนะอืมฮีโร่ช็อตสุดท้ายนะครับผม สไตล์ชนสเต็ปโยก เรามันใส่อ่าช็อตสุดท้ายอยู่แล้ว เน้นลาดครับไม่เน้นเอ่อไม่เน้นบวก แต่ถ้าเข้ามุมอย่าเข้ามามั่วๆนะผมว่า เอาอยู่นะทำไปเล่นเลยนะ เห็นผมติ่มๆแบบนี้นี่ผมก็เอาเรื่องอยู่นะครับนี่ โม้ไปอีก วันๆแล้วนะบิลโลไม่กล้าแล้วนะครับผม ตอนแรกนี่ ตอดได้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 นะตอดได้ตอดดีนะครับผมตอนนี้ เงินผมนี่น่าจะรวยสุดแล้วนะ สามศูนย์ครับ เก็บคีปนะครับผมคีปป่า ไม่ใช่คีปเรานะครับแต่ขอนะขอตัวหนึ่งเพื่อนอืมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเล่นยากนะเอ้ยมันรอดเหรอวะเนี่ย ไม่รอดหรอกตามไปอ่าเรียบร้อยเอ้ยใครอะ ใครเอ้ยใครอะอ่ะเราก็หัวอืมอืม โอ้โหมันยกจังวะ อุ้ย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อืมมันเป็นยกกูจังเลย เวลาไม่ไม่มีแบบอันตินี่มันก็แบบแอบเป็นง่อยอยู่นะผมว่า ถ้าลำช้าช้านี่อาจจะแบบว่าเป็นเออเป็นง่อยได้นะ แต่ถ้าลำแบบเร็วๆ cancel animation นี่ น่าจะได้เปรียบอยู่นะครับแต่ผมทำไม่ได้ไง เวลามันมาเราต้องถอยก่อนนะ เอ patch ใหม่นี่ผมว่ามันปรับ แอนิเมชันเปลี่ยนไปหรือเปล่าผมไม่รู้นะ มันยัง cancel เอ้ยเจ้าฮู้โอ้เจ้าฮู้ว้าวอีกแล้วโอ้โหอยู่ไม่ได้ละ ต้องไปแล้ว ถ้าถ้าว่าวสองดอกติดกันขนาดนี้ก็ไปนะครับกลับบ้าน ห้าคิวนะครับผมฮัลโหลอย่าให้มันฆ่าเด็ดขาดไม่งั้นถ้าโดน shutdown ไปเดี๋ยวมันรวยทันทีนะครับประมาณสามร้อยนะผมว่า น่าจะได้ประมาณสามร้อยนะถ้าฆ่าผมได้นะ แต่ก็ยากนิดนึงครับผม ผมมันตึงเกินไง เก่งกับคีปอะครับก็ดูคีปยังเอาผมไม่ลงอะ เป็นไง เฮ้ยวีลามาเฮ้ยเฮ้ยมันฟิกมาเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นแน่ไอ้นี่มันร้ายกาจมันฟิกมาเลยนะ มาใหม่ดิ เรามี ulti นะ แต่ว่าถ้าเราโดนหัวใจแล้วก็โดน combo ชุดเดียวนี่ตายนะครึ่งหลอดนะไม่รอดนะครับผมกันเวทไม่มี เพราะฉะนั้นเล่นเราก็ต้องระวังวีล่าให้ดีนะครับผมพยายามแบบแปะ ulti ให้โดนก่อนนะ เพราะถ้ามันโดนหัวใจปุ๊บเนี่ย อ๋อมันจะมารัวๆนะครับผมข้างข่าว ตีไปสวยครับใต้ล่าง ไปไหนหมดวะ เอ้บูบูบูเพื่อนเอานี่เอ้ยเอาไปเลยคิกซี่เราให้ เฮ้ยเจ้าช่วยเกือบเกือบนึกว่ามันจะมาล้าแล้วผมก็เลยตอดก่อนนะแต่ถ้าผมได้ buff มานี่ คิกซี่น่าจะด่าผมแน่นอนนะตีจะตายมึงมาล้ากูทำไมนะครับผม พอดีว่าเรากลัวมันเอาไงเพื่อนเราก็เลยช่วย สักหนึ่ง damage นะ อยากได้ dark ว่ะแต่มาติด buff มังกรอยู่นะ ข้างบนใส่กันแล้วครับผมจังหวะนี้ อืม เรากลับมาเคลียร์ล่างนะ พยายามทำ wave ให้สูงนะเราจะได้เล่นง่ายนะครับผม ตอนนี้เกมค่อนข้างจะนำนะ แต่ว่า late game เฮ้ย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 ใครมาใครมา แวนให้แวนเนี่ยหมิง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 เฮ้ยมันถึกจังวะ เฮ้ยเจ้าโอ้โหมันมันพุ่งไกลอย่างวะเฮ้ยแล้วผมเก็บโอ้โหผมรู้งี้ผมเก็บพลาสติกไปพุ่งไปข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าแต่ว่าได้อยู่นะอืม เรามีแวนนะครับผมค่อนข้างจะโกงนะมีซิปด้วยนะครับผมสามารถอมจบบ้านได้นะแต่ว่า มันคงจะไม่มีโอกาสนั้นให้เราได้เล่นนะอืม นอกจากว่า ทีมตรงข้ามเขาจะแบบว่าเผลอไปเองนะครับผม ไม่รู้ว่าผมตี dark อย่างเดียวจังหวะเนี้ย ใครไม่เอาแต่ผมเอานะครับ ถึง damage ผมจะติ๋มแต่ผมก็ เอาให้ได้อยู่แต่ว่ากันให้ผมด้วยเออ แลกได้นะครับแต่ว่าอย่าแลกฟรีอย่าตายฟรีก็พอนะครับผม ตายแทนได้แต่อย่าตายฟรี ชิ้นต่อไปเอ่อเกาะสะท้อนดีกว่ามั้งผมว่าโอเคสะท้อนดีกว่านะ เพราะมันมีไฮยาเตะไงเออถ้าไม่มีไฮยาเตะนี่ออกชิวออฟได้นะครับผม เอ๊ ยังไงดีเคลียร์ล่างก่อนแล้วกัน ทำ wave ก่อนเพื่อนค่อยบวกฮัลโหลอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกเฮ้ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบบวกกันก่อนนะทั้งทั้งที่แบบว่าเออเราควรจะแบบทำ wave สูงแล้วค่อยเปิดแบบพร้อมๆกันนะครับผม บางทีเนี่ยแต่ว่าทีมตรงข้ามเห็นเราโผล่ล่างเงี้ยแล้ว เขาจะรีบเปิดทีมเราก่อนเลยนะ ถ้าเราแยกออกมานะครับผมแต่ถ้า team fight ถ้าเราอยู่เนี่ย เราวิ่งไปปุ๊บเนี่ยทีมตรงข้ามมันจะวิ่งแบบหนีหนีไปเลยนะไม่รู้ทำไมกันนะครับผม มันแปลกนะผมว่า team fight เขากำลังจะบวกกันอยู่ดีนะมันเห็นฟอร์เรนวิ่งมาเนี่ยมัน <laughs> ถอยกันเลยนะครับผมเป็นผมผมก็ถอยครับถอยไปตั้งหลักหาจังหวะดีๆนะค่อยเปิด ขนาดผม main ฟอร์เรนผมยังถอยเลยอืม ผมต้องได้ป้อมมาละ โซนมานะครับผมเราก็ดึงดึงไว้เก็บ passive ไปนะ รอเซอร์ไพรส์นะครับผม ให้ทีมเขาเข้ามานะแล้วเราค่อยเข้าไปนะ รอครับ รอรอไปเร็วๆซิมันอมไปไหนฮะเฮ้ย อมเข้าไปทำไม ใหม่แล้ว ulti ไปไง ulti เข้ากำแพงไปหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ ยังไงสวนเอ้ยจะมาถ่ายผมไปนู่นว่ะสวยแล้วโดนผีเสื้อไม่ใช่ผีเสื้ออะไรวะเนี่ยโดนหัวใจ โอ้โหเรียบร้อยแตก เฮ้ย เฮ้ยถ้าผมฟิกออกมาน่าจะได้นะ สมองไม่ทำงานนะช่วงนี้เฮ้ยตายตายฟรีเลยโอ้ อะไรวะเอ้ยใครอะ ใครอะ ใครอะ โอ้ ไปไปไหนก็ไปไหม ไอ้นาคอสนี่อย่าไปไล่มันนะครับผมเออ skill มันเยอะ คือมันโดดหนีเราได้เรื่อยนะ ผมรู้ว่าตี dark ก่อนแล้ว ฟินิกช่วยหน่อยเพื่อน เกมนี้นี่มีฟินิกกับแวนก็ค่อนข้างจะดีนะ แอบโกงๆอยู่ในสองตัวนี้ผมว่านะถ้าแบบ มีคนยืนค้ำให้ดีๆนะ เดี๋ยวผมค้ำให้เพื่อน รอรอ fight ดีๆกันมีซิปอยู่อย่าไปกลัว แต่ถ้าซิปอมไม่ดีก็ซวยไปนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยเฮ้ยมันบวกกันอีกแล้วน่ะ สวยละเอ้ยเอ้ยได้อยู่แวนสวย อ้าวกูเห็นวิล่า ไปไหนไปไหน เอ้ย ทำไมมันวิ่งช้าอย่างวะ ลุงนี้ผมฟิกไปดีกว่านะเอาชัวร์นะ เออถ้าฟิกไปฆ่าได้ง่ายๆก็ก็ตายแล้วนะทำไมไม่ฟิกอะ แต่มันก็มีฟิกไงเมื่อกี้เห็นปะ ถ้าผมฟิกไปปุ๊บมันก็ฟิกอีกทีนึงมันก็น่าจะ พอๆกันนะ ไม่เป็นไรครับปล่อยไปก่อน ยังมีโอกาสให้เราได้สังหารได้เยอะนี่ ไม่รู้ว่าจะโดนเขาสวนหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเราเคลียร์ไปก่อนทำ wave ไปทำ wave รอ ทำ wave ไปนะครับผมทำ wave ไป เฮ้ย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 เพื่อนใส่กันแล้ว ยังไง เฮ้ย เพื่อนนี่ผมมันเอาอะรอดได้ไงวะ ตัดบูนาคอสก่อนนะครับผม อืม ตีไปตีไปสวย แต่ละถอยครับอย่าห้าว รอเพื่อนก่อนจะบวกอ่ะ บอกตัวเองนะครับผมไม่ได้บอกคนอื่นผมบอกตัวเองนะ <laughs> เจอหน้าไม่ค่อยได้ครับจะใส่อย่างเดียวเลยเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาล่างแล้วเพื่อนโอ้โหมันมาเยอะด้วยว่ะ สามตัวสี่เอ้ยสวยละ สวยละได้อยู่ได้อยู่พี่อยู่แล้วก็ต้องปาดหัวมาเลย เฮ้ยโอ้โหแรงยังวะมันกี่ตัวเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มันสี่ตัวป่ะวะเมื่อกี้ เฮ้ยมันจบกลางได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้แล้วแวนกูเดินอยู่อย่างนี้ตายห่าแล้วต้องเอาแวนไปด้วยเพื่อน แวนแวนแวนเฮ้ยโอ้โหแวนมาเคลียร์ล่าง ทีมทีมตรงข้ามมันหายสามหายสองนะ
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
แวน เพื่อน ไปหาซิปเร็ว เอาแล้วได้เออเออมันอยู่ตรงนี้สามเพื่อนเอาเอ้ยคิกซี่ยังไง ได้อยู่ไปแล้วจ้าไปแล้ว ด่วนเลยเพื่อนไปเลยไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้ว ไอ้ตุยนุ้ย ตีตีไปเพื่อนซอยซอยไป
ป้อมเลนกลาง
ซอยเฮ้ยได้ป่าวะน่ะ
โจมตี
เอาได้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 นะครับผมโอ้โหแล้วก็เป็นอีกครั้งนะครับที่พวกเราปลอดภัยอ่ะ แม่งตกใจเลยผม ผมตกใจหัวใจวีล่านะ ไม่ได้ตกใจอะไรนะเมื่อกี้ ผมไม่คิดว่ามันจะมายืนอยู่ตรงนั้น ผมกะจะไปเอาแบบไอ้สามตัวนั้นนะผมไม่เห็นวีล่านะเมื่อกี้ ถ้าผมเห็นวีล่าก่อนเนี่ยผมก็จะเข้าอีกแบบนึงนะผมจะไม่วิ่งไปแบบเมื่อกี้นะครับผมผมไม่เห็นวีล่านะ ก็เลยแตกไปนะครับผม นี่กะว่าจะสวนเท่าไหร่อืมเอา เอ็ม วี พี นะครับผมอือเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊บจุ๊บ